จรัญสนิทวงศ์สามสิบสี่ครับสาสกุลยิมตลาดกลางลาดสวายลำลูกกาคลองสี่อุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าคลองสวนภูรีสอร์ทร้านอาหารหอมฟุ้งกุ้งเผา Talk of the Town Organizer หาดใหญ่และอุปกรณ์มวยไฟเตอร์ครับโดยคุณสุเมธซื่อสัตย์บงกฎขอขอบพระคุณครับ
ตามกันต่อบนเวทียกที่สามคู่รองของรายการครับตามข้อมูลที่พี่บอลแจ้งมาครับโนบิตะนี่สามยกแรกนี่น่ากลัวครับยกนี้เป็นอีกหนึ่งยกที่น่ากลัวสำหรับโนบิตะแล้วครับเพราะว่าอาวุธหนักๆแรงๆนี่ยังประเคนให้คู่ต่อสู้ได้อย่างต่อเนื่องครับแต่ว่าศิลธรรมมายกนี้นี่ใช้ความยาวครับเบียดในแต่ว่าก่อนจะเข้าในครับแหมค่อนข้างลำบากเพราะว่าโนบิตะนี่หนักแรงครับบอส
อ่ะหมัดกับเข่าแล้วครับน้ำเงินมีหมัดนะมาหูยฮุกน่ากลัวเลยครับอ่าส่วนแดงนี่เหนียวหนึบอยู่แล้วตุ๊กแกเรียกพี่อ่าแต่ว่าตอนนี้เล่นฝีมือก่อนยกสามอ้าวนี่ครับ
โอ้โห โอ้โห
ปักศอกสวนไปเลยแต่ว่ายังไม่เห็นแผลแตกนะครับคู่นี้
โอ้โอ้โหนี่ครับโอ้ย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 บวกแลกกันแบบนี้ครับ
โอ้โห
หักล้มลงไปเลยครับตัวเล็ก เทตัวใหญ่แต่ว่าไม่เป็นไรสินธรรมสินเสียบโอ้โหดูครับอืดู มา
โอ้โหศอกซ้าย
ดูคู่นี้ไม่รู้รางวัลจะออกหรือเปล่าครับโอ้ยการคอนี่รับไปหลายเด้งเลยครับทั้งแอนตาซินทั้งเจเจปอไก่ชนและจากสนามมวยเวทีมวยราชดำเนินด้วยครับโอ้ยดูดูดู
โอ้โห แม่พอยกนี้ศิลธรรมออกมาเปิดเกมเดินเข้าหาครับโนบิตะนี่เริ่มอึดอัดแล้วครับลูกเตะขาที่มีให้เห็นครับลูกต่อยหมัดที่น่ากลัวนี่ค่อยๆหายไปครับดูครับแม่ศิลธรรมถือว่าแก้เกมได้ดีแม้ว่าจะทำอะไรยังไม่ได้มากเท่าไหร่ครับแต่ว่าทรงนี่ดูดีขึ้นมาครับบอส
เอาละครับแม่ถ้าติดตัวก็สร้างความหนักใจให้กับโนบิตะพอสมควรนะครับเพราะว่าจังหวะอาจังหวะต่อยหมัดกับเจาะยางนี่มันอาจจะทำไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ครับ อ่าศิลธรรมอ่าถ้าถ้าไม่เดินนี่โนบิตะได้จังหวะต่อยหมัดนะครับอ่าซ้ายไปครับเจาะล่างครับไม่เดินไม่เดินเดี๋ยวโดนนะครับ
โอ้โห อ่า
อ้าวอ้าวอ้าว มาโอ้โห มาตอนนี้ติดเข้าไปสินธรรมโนบิตะศอกศอกศอกโอ้โหโอ้โหดูครับมาบวกแลกกันแบบนี้มันก็มันสิครับ
ศอกซ้าย โอ้โห เอาละครับหลายคนกำลังลุ้นครับกำลังตะโกนในใจให้ศิลธรรมเดินครับเอาเหมือนได้ยินครับเดินเข้ามาแต่ว่าโดนเกี่ยวล้มลงไปครับมาช็อตนี้ ขึ้นมาสู้ต่อครับศิลธรรม
โอ้โหคู่นี้นี่ผัดกันรุกผัดกันรับนะครับแม่ทับอ้าวหมัด
โอ้โหมัด
โอ้ยฮุกซ้ายน่ากลัวนะครับอ่าซ้ายไปครับ อ่าเดินแล้วเดินแล้วโนบิตะเดินแล้วแต่ศิลธรรมไม่เดินเดี๋ยวโนบิตะเดินอ่าเกี่ยวจับได้อ่าล้มไหมไม่ล้มกรรมการไพฑูรย์กบกลางบอกว่าปล่อยปล่อยครับมาสู้กันกลางเวที
โอ้โห
โอ้โหนี่ครับมา เวลาออกอาวุธนี่มาแฟนๆคลางฮือเลยครับโนบิตะแต่ว่าตอนนี้ติดถึงตัวถึงตัวมาวงในมา
โอ้โห โอ้โห แรงขึ้นมา
เขายมเข้าไปขยมเข้าไปมาโนบิตะแกตั้งคาไว้คาไว้หมดยกก่อนครับหมดยกที่ผู้ให้การสนับสนุนและก็อนุรักษ์ศิลปะแม่ไม้ muaythai มาแต่ดั้งเดิมขอบคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพลายด้วยครับวันนี้สนับสนุนอุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขันของศึกเพชรยินดีของเราขอบพระคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพลายครับ
มาต่อครับยกที่สี่ยกนี้ครับทางด้านของศิลธรรมเดินต่อครับยกที่แล้วนี่เปิดเกมเดินแล้วทำได้ดียกนี้เดินต่อเลยครับดูโนบิตะไม่หนีไม่ถอยขวางหน้าแล้วแทงสู้ครับดูครับมีศอกด้วยเอ้าโอ้โห
อุ้ย อ้าวหมัดหมัดศอกน่ากลัวเลยนะครับโนบิตะอ่าเดินกระซวกเดินตีเดินยกแล้วทางด้านศิลธรรมอยู่ห่างเดี๋ยวแหม่แข้งขาเดี๋ยวยกไม่ขึ้นอ่ะกรรมการไพฑูรย์กดกบกลางนะครับเห็นแม่ยืนอยู่ใกล้เชือกใกล้มุมไปหน่อยมาตีกันต่อบวกบวกกันใกล้ๆครับ
โอ้โหศอก
มา
อี
ไปเข้าไปไปเข้าไปค่อยๆนวดค่อยๆนวดโอ
สับศอก้วู้
ย มาดูมาแต่ละทีนี่หวาดเสียวเลยครับเจ้าโนบิตะ กรรมการไพฑูรย์บอกว่ามาสู้กันตอนกลางเวทีมามันติดเชือกไปหน่อยมาพออยู่วงนอกปุ๊บโอ้ยศอกมาถากไปยังไม่โดนยังไม่โดนอืมฟันขาโอ้แต่ว่าตอนนี้มาสินธรรมมา โอ้ยโดนไปทีนึง
โอ้โห เอาครับโนบิตะยกนี้มาสู้ในแล้วครับวงในนี่พยายามจะไม่ให้เสียเปรียบในทุกจังหวะแล้วก็หาจังหวะประชิดตัวครับสับศอกต่อยหมัดเล่นอาวุธหนักๆแรงๆจังหวะที่ทางด้านศิลธรรมเผลอครับเอาเกมยังเป็นศิลธรรมเดินต่อครับลุยเข้าไป
วันนี้มวยดูเดือดเร้าใจสนุกทุกคู่เลยครับอ้าวถ้าอยู่ห่างนี่น้ำเงินทำได้ดีถ้าอยู่ใกล้ๆแดงก็ทำได้ดีอ้าวเกี่ยวแล้วก็โอ้ย
โอ้โห แทง
เอามาคืน
ไม่ยอม
ไม่มีของฟรีอยู่แล้วครับบนเวทีอัดฉีดเยอะทั้งคู่นะครับในตีได้ไหมแม่ตีไม่ได้กรรมการไพฑูรย์กดแยกเลยครับ
ศอก
โอ้โหดูครับว่าสถานการณ์นี่คู่ขี้สูสีอีกหนึ่งคู่อีกแล้วครับตอนนี้ มาตอนนี้ต้องเป็นรุ่นน้องฝ่ายแดงครับเดินเปิดเกมเข้าไปติดเข้าไปโอ้โหนี่ครับมาโนบิตะยิงหมัดขวาเอาหมัดคืนโอ้สินธรรมมาดูครับโอ้โหไม่มีรับอย่างเดียวรับปุ๊บคืนรับปุ๊บคืนทั้งคู่เลยครับ
โอ้โหเอ้า แล้วดูครับโนบิตะความเก๋าจะต้านรุ่นน้องอยู่ไหมครับแม่พยายามเดินใช้ความใหญ่บดบี้เข้าไปครับวงในจังหวะเสียบเข่าครับก็ถือว่าทำได้ดีแล้วครับศิลธรรมแต่ว่าจังหวะจุกจิกแล้วครับมีหมัดมีศอกของโนบิตะนี่ครับที่เล่นงานครับโอ้โหต้องบอกว่าเบียดมากๆแล้วก็โอกาสเป็นไปได้ทั้งหมดครับตอนนี้
อ่ะออกได้ทุกหน้าแหละครับโอ้ชื่นชมน้องทั้งคู่ครับอ้าวขวางไว้ตั้งไว้ขวางไว้ดี
วาง วาง
สุดๆเลยครับอ่านี่แหละครับคู่รองครับติดกันงอมแงมครับศึกเพชรยินดีแบบนี้อ้าวเดินต่ออ้าวเดินตีได้ไหมขวาคอแล้วตีได้ไหมแหมมันมันมันใกล้มันใกล้มันใกล้ยกก่อนจากครับ
สับ
โอ้โหนี่ครับ มาเชื่อว่าขึ้นยกห้ามาชิงดำอีกหนึ่งคู่อีกแล้วครับตอนนี้มาติดเข้าไปสินธรรม โอ้โหดูครับอาจารย์ไพฑูรย์บอกว่าแยกออกมาก่อนแยกออกมาก่อนหมดผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรภานุพงศ์ทิพยเสวตอดีตนายกเทศมนตรีเมืองสระบุรีขอบคุณเสียกับครับคุณศักดาพิมพ์ศิรินาถพร้อมด้วยคุณประเสริฐหอธรรมรัตน์นะครับคณะที่ปรึกษาของเพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นจำกัดขอขอบพระคุณครับ
เอาเปิดเกมมาครับกิ้งไปแล้วที่นึงครับศิลธรรมลุยต่อ มาใช้ความใหญ่เดินบทบี้ขยี้วงในแต่ดูโนบิตะครับชกแบบ รัดกุมแล้วครับเนี่ยครับวงในตั้งขวางเอาไว้ครับว่าต้องดูครับสองนาทีครึ่งตรงนี้เกมจะเป็นอย่างไรครับ
อ่ะตามกันเลยนะครับสามนาทีสุดท้ายคู่เอก อ่ารวบไว้รวบไว้ตีไม่ได้ตีไม่ได้กรรมการไพฑูรย์กบกลางครับงัดทั้งคู่ออกมาครับเวลายังเหลืออีกสองนาทีนะครับอยากจะโชว์อยากจะทำอะไรต้องรีบทำครับเดี๋ยวแม่แพ้แล้วกลับไปนอนไม่หลับนะครับ
โอ้โหดูครับ ว่าวันนี้นี่อ้าวเดี๋ยวต้องดูเดี๋ยวต้องดูครับแหมเผลอๆนี่อาจจะเฉือนกันที่แข้งสุดท้ายเลยหรือเปล่าครับคู่นี้ โอ้โหดูครับอ่าตอนนี้ฝ่ายแดงเจ้าศิลธรรมไฟเตอร์มวยไทยน้ำเงินรุ่นพี่ครับโดบิตะแบงค์รุดหนึ่งหกแปดมวยเก่งสองภาคแล้วครับฝ่ายแดงพัทลุงภาคใต้น้ำเงินอีสานร้อยเอ็ดครับ มาตอนนี้ดูมาที่มุมของทั้งสองฝ่ายนี่มั่นใจมากๆด้วยกันทั้งคู่เลยคุณติ๊บ
ครับก็ต้องบอกว่าตลอดสี่ยกครึ่งที่ผ่านมาครับทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมทั้งสองคนแหละครับไม่แปลกครับที่จะต่างคนต่างมั่นใจครับเพราะว่าถ้าเข้าไปในช่วงท้ายแบบนี้มีใครพลาดนิดเดียวนี่โอกาสน้ำตาตกมีสูงมากครับบอส
ก็ไม่มีใครต่อว่าแหละครับเพราะว่าทั้งคู่นี่ก็สู้กันมา เต็มฝีมือเลยนะครับสี่ยกกว่าๆครับแบบนี้ก็ต้องลุ้นกรรมการด้านล่างสามท่านแล้วนะครับกรรมการปรีชาสาวิกันครับ กรรมการธงชัยกิจดำรงวินิตกุลแล้วก็ท่านสุดท้ายครับจิรศิลป์ศิระรัศกุลครับว่าชอบแบบไหนครับ จะชอบศิลธรรมหรือโนบิตะครับแม่วันนี้สามคู่รวมคู่นี้ด้วยเนี่ย จัดแก้มือกันได้หมดเลยนะครับ โอ้คู่คีสูสีเหลือเกินครับอ่ะมีอีก มีอีกชุดไหมครับห้าสิบวิสุดท้ายครับอ้าวแลกแข้งกันไปถีบแข้งขวาไปครับ
โอ้โหดูครับมาชาวต่างชาติมาเฮไปด้วยเลยครับมาไม่รู้ว่าเชียร์ฝั่งไหนครับโอ้โหนี่ครับมาเรียกว่า ชาวต่างชาติหรือรวมถึงท่านผู้ชมชาวไทยครับว่าถ้ามีเวลานี่อยากจะเรียนเชิญเลยครับที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับ ทั้งบรรยากาศสถานที่รวมถึงคู่มวยครับมีให้แฟนๆได้ชมกันแบบนี้ครับ นักชกดังนักชกเก่งนักชกฝีมือดีครับเรามารวมกันอยู่ที่นี่แหละครับเวทีมวยราชดำเนิน แล้วก็ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตด้วยนะครับ ที่รังสิตเราก็เจอกันวันอังคารแล้วก็วันศุกร์ อ่ะนี่ครับรุ่นพี่โดบิตะแหมมั่นใจทั้งคู่ครับมั่นใจทั้งคู่ อดใจรอนิดเดียวครับตอนนี้กรรมการไพฑูรย์กบกลางครับ รอที่จะเดินไปรับใบให้คะแนนแล้วครับ ใบแรก โอ้โหตื่นเต้นครับใบแรกใบที่สอง แล้วก็ ใบสุดท้าย น้ำเงินครับน้ำเงินโอ้โหนี่ครับพลิกไปพลิกมาอีกหนึ่งคู่โดบิตะแบงค์รูทหนึ่งหกแปดครับโอ้โหชนะคะแนนสินธรรม